ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่เกม Roblox ใน map Age of Hero นะครับผม ก็ห่างหายไปนานกับเกม Roblox นะครับผม ตอนนี้ก็ได้กลับมาอัดอีกรอบก็รู้สึกว่าดีใจนิดหน่อย มาก็ map ที่ผมนำมาเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไปว่าคือ map Age of Hero เป็น map ที่จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นฮีโร่หรือวายร้ายก็ได้เพราะว่าฮีโร่กับวายร้ายเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนระบบนิดหน่อยแล้วก็มาทัวร์เรียกว่า ทัวร์เลยวิวไปละอ๋อตเอาตรืดก็ เกมนี้ก็เป็นเหมือนแนว RPG นิดหน่อยแหละครับ แต่จะบอกว่าเป็นแนว RPG แบบตรงๆเลยก็ไม่ได้ เฮ้ยนี่มันเก็บครับ มา ก็ แนว RPG ที่ผมบอกคือไม่มีการรับ quest หรืออะไรนะก็คือ อันนี้เป็นเหมือนแบบ มีทั้งระบบเรื่องเงินเรื่อง EXP ที่ท่านผู้ชมจะเห็นจากขวาล่างของผมนะครับ ที่มันจะแบบเพิ่มตลอดเวลาคือ เกมนี้เป็นเกมที่ผมกล้าพูดได้เลยว่า ถ้ามันดีกว่านี้จะเป็นแบบที่น่าสนใจมาก เพราะอย่างที่ท่านผู้ชมคงจะสังเกตเห็นขวาล่างนะครับว่ามันยังเป็น beta version อยู่ก็คือยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่ แต่เกมนี้ก็เปิดมาค่อนข้างที่จะนานนิดนึงแล้วนะที่ผมสังเกตเห็นเนี่ย ก็ ตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่ได้ ทำ YouTube แบบจริงจังเหมือนตอนนี้ ก็เรียกว่า นะแล้วมันน่าสนใจเหมือนกัน สำหรับผมนะ map เนี้ยผมก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ map นี้เป็นยังไง ซึ่ง มาคุยกันเลยดีกว่าว่า map นี้ มีอะไรเด่นบ้างแล้วก็ ต้องทำยังไงบ้างก็ map นี้ง่ายๆคือ เราจะเกิดมาโดยที่ สุ่มที่เกิดด้วย ไม่ได้ถูกจำกัดว่าจะเกิดตรงนี้ หรือ ตรงอื่น คือมันจะไม่จำกัดครับว่าเราจะต้องเกิดแค่ตรงนี้ตรงเดียว แต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าบางครั้งอ่ะอาจจะมีไวรัสมาเกิดกับเราด้วย ซึ่ง โดยเกมนี้จะมีค่าชื่อเสียงด้วย ก็ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าเป็นค่าชื่อเสียงแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะเหมาะดี ซึ่งก็น่าจะแปล จริงๆผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันแปลว่าอะไร แต่ก็ น่าจะใกล้เคียงคือค่าชื่อเสียงแหละ ก็เกมนี้มีค่าชื่อเสียงเอาจริงก็คือ เรียกว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะมาก แต่ ผมพูดได้เลยว่า มี เรียกว่ามันจะมีอะไรไหมถ้าเรามีค่าชื่อเสียงสูงก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเยอะ แค่ว่าเป็นเหมือนเรา ก็เหมือนกับ อารมณ์เหมือน My Hero อ่ะ ประมาณนั้นเลยครับผู้ชมก็คือ เริ่มแรกก็แค่เป็น ฮีโร่ฝึกหัดจากนั้นเป็นฮีโร่แล้วก็ฮีโร่มืออาชีพอะไรประมาณนี้ ก็คือไม่ได้ต่างกันมาก โอ้ นี่นายเนี่ย AFK ใช่ไหมไอ้ คนหรือ NPC วะเนี่ย คนนี่หว่า แหม ต้องแก้บั๊กหน่อยนะบางจุดอะแต่เกมนี้ก็ไปเจอบั๊กแบบจนแปลกๆเท่าไหร่ ถือว่าดีมากแล้วสำหรับเวอร์ชัน beta นะ เพราะบางเกมที่ผมเจอนี่โอ้ย บั๊กแบบ กระจายเต็มที่แหม จนแทบเล่นไม่ได้เลยบางเกม มา ก็มาเรียกว่านอกเรื่องไปละ มาเข้าเรื่องกันต่อคือ เกมนี้อย่างที่ผมบอกไป เอ๊ะหรือไม่ได้บอกนะเอาว่าช่างมันละกัน บอกอีกทีละกันคือ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นแนวRPG นิดหน่อยก็คือไม่ได้ทำ quest แต่ว่าไปกำจัดพวกเหล่าวายร้าย ถ้าเราเป็นฮีโร่เราก็ไปจัดกำจัดวายร้าย แล้วเราก็จะได้เงินและ EP แล้วก็ได้ค่าชื่อเสียงด้วย ใครยิงกันด้านล่างวะ ยิงกันป๊กเป้งป๊กเป้งเนี่ย แหม ซึ่ง มันถามว่าช่วยอะไรได้บ้าง มันก็จะช่วยเรื่องของ การอัปเกรดเลเวล แล้วก็ แล้วเงินก็จะสามารถซื้อชุดณปัจจุบันนี้สามารถซื้อได้แค่ชุดกับหน้ากากนะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าผมแนะนำไหมก็เอาจริงก็แล้วแต่ความชอบของท่านผู้ชมนะครับ ซึ่ง ชุดที่ผมใส่นี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าเป็นชุดที่แพงที่สุดในเกมแล้วมั้งแพงที่สุดในเกมละ ซึ่ง เรียกว่าเป็นชุดอาจจะไม่ได้มีเยอะ แล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าชุดทำไมมันคุ้นๆตาก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าเกมนี้เรียกว่าต้องได้รับแรงบันดาลใจ น่าจะพูดงี้มากกว่า ก็คือเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกฮีโร่ในค่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Marvel หรือ DC ก็คือมายัดรวมกันที่นี่ ซึ่งจะมีหลากหลายชุดอยู่ตอนนี้ก็คือเรียกว่าค่อนข้างหลายชุดมาก ในการที่เลือกซื้อแล้วก็ใส่ แล้วก็สามารถปรับสีได้ แล้วแต่ท่านผู้ชมอยากจะชอบสีไหน หน้ากากก็ เพิ่งเพิ่มเข้ามาครับ อาจจะเพิ่มเข้ามานานแล้วแต่ผมไม่แน่ใจ เพราะว่า ผมเนี่ยก็อยู่กับ map นี้ได้นานนิดหน่อย ครับสวัสดีครับแหมจากเลเวลผมที่ 36 นะ ก็คือ ผมก็ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิโอ้โหไอหมอนี่มันถึก เออ ไอหมอนี่มันถึกว่ะ แหม โอ้ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า มันแบบว่า จะทำอะไรก็ได้อะแม้คุณจะเป็นฝ่ายฮีโร่แต่คุณจะ จัดการฮีโร่ก็ได้เหมือนกัน คุณก็จะ ได้ยศแบบพิเศษก็เป็นพวก anti-hero ก็คือพวกแบบ ฮีโร่ไม่ได้ดี แต่ก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็ทางไปแย่มากกว่า ไม่ก็ ส่วน game pass อ่ะ ก็จะมีแค่นี้แหละครับ ถามว่าผมซื้อไหมไม่ เพราะว่าราคามันสูงอยู่บางอัน แล้วอีกอย่าง ผมไม่ได้เล่นแบบนี้จนมากด้วย ผมเลยจะไม่ซื้อ ซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าผมจะซื้อจริงๆ เงินผมจะตัดออก ผมจะซื้อแค่ Double EXP ก็คือ อันนี้คือจะได้ EXP แบบคูณ 2 ซึ่งเกมนี้ก็จริงๆก็ EXP มันก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลา ก็ เพื่อ ได้ค่าชื่อเสียงบวก30อ๋อ แสดงว่ามีคนกำจัดไอ้หมอนั่นแน่เลย แหม แอคซิสนะ แอคซิสน้อยนิดเดียวเองยังได้อีกนะ มา ก็ การอัปเกรดเลเวลเกมนี้ก็จะมีแค่สองทางครับ ก็คือ 1 ก็คือจัดการพวกเราวายร้ายหากคุณเป็นฝั่งฮีโร่นะ แล้วก็จัดการประชาชนกับตำรวจ ถ้าคุณเป็นฝั่งวายร้าย ซึ่ง NPC ที่เราสามารถกำจัดได้ตอนนี้ก็แค่มีแค่2ตัวแค่นั้นเลย แล้วก็วิธี 2 ก็คือการเก็บพวกนี้ ซึ่งพวกนี้ก็จะได้ EXP ที่แตกต่างกันไป อย่าง ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะได้ EXP ราวๆ 45 มั้งครับผมจำไม่ผิดหรือเวลาเมื่อกี้ ส่วนถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้แค่ 25 สีแดงก็จะได้ 101 ก็ถือว่า หากใครขี้เกียจไปลงไปสู้กับพวกนี้ก็ เรียกว่าเก็บพวกนี้ไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกัน ก็ได้ EXP ค่อนข้างที่จะแหลม แล้วมันก็กระจัดกระจายอยู่เต็มที่ด้วย เพราะงั้นไม่ต้องห่วงว่าจะหาไม่เจอ เพราะมันหาง่ายมาก แถมเป็นเอกลักษณ์ด้วย มา ส่วนเรื่องต่อไปก็คืออาจจะเรื่องการอัปเกรด ก็แน่นอนเกมนี้มีเลเวลก็ต้องมีการอัปเกรด เป็นของคู่กันอยู่แล้วนะสำหรับเกมแนวแบบนี้ มากดเข้าไปเลย งับ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่า เกมนี้จะมีอัปเกรดอยู่2รูปแบบก็คือ1อัปเกรดตัวละครเราเลยกับ2คืออัปเกรดพลัง แต่การอัปเกรดพลังนี้คือไป เราจะไม่สามารถได้พลังแบบนี้มาเลยตั้งแต่แรก เราต้องใช้ point ในการปลดล็อกเอา ซึ่ง1เลเวลจะได้3 point ถือว่าเยอะพอสมควร ถ้าถามว่า แนะนำอะไรที่สุดก็คือว่า ผมแนะนำ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอยู่ไหน อันนี้ครับก็คือ ไซโคไม่ใช่ไซโคดิเรียกว่าพลังจิตตัวนี้คือเป็นตัวที่โกงมากที่สุดแล้วทุกคนชอบใช้ก็คือเป็นการทำให้ศัตรูเรียกว่า ควบคุมศัตรูให้อยู่ในระยะเราได้ คือสามารถอยู่นิ่ง ได้แบบที่ผม เรียกว่าโดนไปก่อนหน้านั้นที่ก่อนจะมาอัดนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างโกงซึ่งก็แนะนำนะครับหากใครเข้ามาเล่นแบบนี้ก็แนะนำ ว่าให้มา เล่นสาย ควบคุมแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่า ควบคุมเนี่ย มัน โกงไปข้อเสียนะวะโกงไปเนี่ย มันก็โกงมากๆอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยไปครับ แต่พลังที่ผมใช้ก็จะมีพลังความเร็วพลังสายฟ้าและพลังปล่อยใยซึ่งไอ้ปล่อยใยเนี่ยมาทีหลัง ตอนแรกอ่ะผมจะมีอยู่สาม ผมอ่ะจะมีอุกกาบาตแต่ว่า damage มันทำได้น้อย ซึ่ง ผมเลยแบบไม่ชอบอย่างแรงเลยทำ damage ได้น้อยมากเลยเนี่ย ก็เลย ปล่อยไป แต่ว่าตอนแรกก็นึกว่าอัปเกรดจะดี แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยสายฟ้าถือว่าค่อนข้างแรงนะสำหรับผมนะตอนนี้คือสามารถ กำจัดศัตรูได้ไม่ใช่ศัตรูสิเรียกว่ากำจัดพวกโจรหรือ NPC แบบทั่วไปได้ภายใน one shot ละ แต่เมื่อก่อนนี่ต้องใช้คู่กันกับลูกไฟเพื่อจะให้ เดี๋ยว เพื่อจะให้ตาย ซึ่งตอนนี้ถือว่าดีมากละ ส่วนอีกอันนึงที่หลายๆคนดูเหมือนจะชอบใช้ก็คือสายความเร็วก็คือพลังเหมือน The Flash ของเรานั่นเอง ก็ เป็นอันที่คนชอบใช้มากที่สุดเพราะว่าด้วยอย่างที่ว่ามันเพิ่มความเร็วได้ดีมากๆ แต่บางคนก็ชอบใช้อีกอย่างหนึ่งคือนี่ซูเปอร์แมนไม่ใช่ ก็คือพลังการลอยตัว ซึ่งหลายคนชอบใช้ ผมก็ไม่ได้รู้นะว่าทำไมชอบใช้ขนาดนั้น แต่ว่าก็ แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ส่วนอันนี้ก็คือเป็นพวก พลังต่างๆ ไม่เชิงพลังดิเรียกว่าเป็น ทางกายภาพของเรา ก็จะมีเลือด การฟื้นฟูเลือด หมัดธรรมดา แล้วก็ Energy ซึ่งไปทีละอันกัน เลือดก็แน่นอน เลือดนี่ผม4บวก440 ก็ถือว่าน้อยมาก ถือว่ายังน้อยนะสำหรับเลเวลเนี่ย ก็คือ อย่างที่ผมบอกว่าเกมเนี้ย หรือว่าไม่ได้บอกนะ น่าจะยังไม่ได้บอกนะ คือเกมนี้มีเลเวลตันที่ผมยังไม่รู้นะว่ามันตันเท่าไหร่ ที่ผมเล่นมาก็จะ นี่ก็จะเป็นอันดับสูงเกือบแต่ที่สุดนะที่ผมเคยเห็นเนี่ย ผมเคยเห็นมากกว่านี้นะ แต่ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันเท่าไหร่ ก็เลยค่อนข้างที่จะ ไม่มั่นใจว่าเกมเนี้ยเลเวลสูงสุดมันคือเท่าไหร่ ซึ่ง ถ้าถามว่าคนส่วนใหญ่ชอบอัพอะไรที่สุดคือจะอัพเลือด อัพเลือดซะมากกว่า แล้วก็ อัพเลือดแล้วก็energy ซะส่วนใหญ่คือสองนี้จะเป็น อันที่ค่อนข้างคนค่อนข้างอัพ อันนี้เท่าที่ผมสังเกตมาจากหลาย ๆ ครั้งที่ผมเล่นนะ แล้วก็บวกจากความทรงจำที่เคยเล่นเมื่อตอนนั้นด้วย ก็คือจะอัพเป็น2อันนี้ เพราะว่าการใช้พลังแต่ละอันมันกิน energy มาก อย่างผมปล่อยใยเนี่ยก็นี่ไงครับ คือ energy ก็ไม่ได้กินเยอะนะสำหรับปล่อยใย แต่ถ้าเป็นแบบความเร็วแบบ I am the Flash อย่างนี้ มันจะกินเรื่อยๆตาม รถแบบเรื่อยๆครับ และอย่างพลัง The Flash ที่ผมใช้ก็ยังถือว่าไม่ได้เร็วมากนะ ถ้าเทียบกับคนอื่น ซึ่ง มาผมอัปเกรดเลยดีกว่า ชึบโอเค อัปเกรดแล้วจากนั้นอัปเกรด เลือดด้วย ให้ตัวเองแบบถึกขึ้นหน่อย ก็ถือว่าเกมนี้ดี แต่ก็ยังต้องพัฒนาต่อไป มา อันนี้ท่านผู้ชมคงจะสังเกตเห็นตั้งนานแหละ แล้วคงคิดในใจว่าทำไมไม่พาไปดูว่ามันคืออะไรวะ อันนี้ก็เป็นเหมือน เรียกว่าสีครับ สีของท่าทางต่างๆ เช่นอันนี้ก็คือ เป็นเหมือนแบบ super speed อันนี้ก็เป็นพลังจิตที่ผมบอก อันนี้ก็เป็น โล่ อันนี้ก็เป็นเลเซอร์ ออกจากตา ซึ่งสีเนี่ยก็เราสามารถที่จะมา กำหนดได้ว่าจะให้เป็นสีอะไร ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นว่าจะมีแค่9สี ซึ่งก็เลือกเอานะครับ แล้วแต่ความถนัด แต่ว่า มันก็ต้องเสียตังค์ 1,000 ด้วย แต่เกมนี้ ไม่ได้หาเงินยากครับ หาเงินค่อนข้างง่ายเลยซ้ำ แต่แค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณ AFK อย่างเดียวแค่ว่าประมาณ ไม่ถึง1นาทีมันก็ได้ละ ก็เรียกว่าเกมนี้ เรียกว่ามีหลายๆอย่างที่ ต้องปรับปรุงหน่อย เช่นเรื่องการหาห้องนี้ต้องปรับปรุงแบบด่วนด้วย เพราะเกมนี้เรียกว่า หาห้องได้น่าจะทุนมากเลย คือจับโยนเข้าห้องแบบคนเก่งๆก็ทำมาละ แหม ก็ ฟื้บมางั้นเราจะไปดูแต่ละที่แล้วกัน ว่าแต่ละที่นั้น อะไรวะเสียงอะไรเมื่อกี้ ใครมา superhero landing level up เลย ก็ แบบ เนื่องจาก map นี้มันกว้างครับ แต่ว่า พวกนี้มันพวก NPC เนี่ย มันจะเน้นแบบพวกประชาชนและตำรวจมากกว่าโจรอีก คือ โจรเนี่ยคือต้องวิ่งหาแบบนี้นะครับ เปลือง stamina ด้วย แล้วก็ ถึงแม้เราจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แต่ว่า เราโดนยิงก็ตายได้ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือโดนยิงก็สามารถตายได้ ซึ่ง การกำจัดพวกโจรพวกนี้ก็จะได้ค่าชื่อเสียงแบบเยอะด้วยก็คือ100แต่ก็ อย่ามั่นใจว่าตัวเองถึกพอนะครับ เพราะว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นว่าเลือดผมลดแบบพวกภาพเลย นี่ขนาดว่าอันนี้มาแล้วเนี่ย เสียงยิงอย่าบอกนะ โอเค คือแบบนี้ผมพูดตรงๆนะว่าเป็นแบบที่แบบว่าชิงดีชิงเด่นกันมากเลย ก็คือท่านผู้ชมไม่ สามารถรู้ได้นะว่าบางคนอะเป็นแบบไหน ก็คือบางคนอาจจะเป็นฮีโร่นะ แต่แบบการกระทำนี่เป็นแบบ มาจัดการเราอะเพื่อได้ค่าชื่อเสียง เพราะอย่างที่บอกว่าเกมนี้ คือ เป็นเกมที่พูดเลยว่า บอกแล้วว่าจะทำอะไรก็ได้ ว้าย อ๋อ ไปละ เนี่ยผมพยายามหลีกเลี่ยงที่เจอพวกวายร้ายมากเลย เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปว่าการเป็นวายร้ายในเกมนี้มัน เอ๊ะหรือไม่ได้พูดวะ ก็คือการเป็นวายร้ายในเกมนี้คือมันง่ายกว่าการเป็นฮีโร่ในเกมนี้สิ อะไรเล่า เฮ้ย ก็เรียกว่าเป็นข้อเสียของเกมนี้ด้วยล่ะ เพราะว่า คือ แหม เหมือนเกมนี้เป็นการบอกไปๆว่า เฮ้ย เป็นวายร้าย มันโอเคกว่านะ อะไรประมาณนี้ ซึ่ง ก็ยอมรับว่า มันโกงกว่าจริงๆอ่ะ เพราะส่วนใหญ่คนที่เล่นเป็น ซุปเปอร์ฮีโร่อ่ะ คือถ้าไม่ได้เก่งจริงอ่ะ มันจะไม่สูงประมาณนี้หรอก เพราะว่า ส่วนใหญ่คือคนจะเล่นเป็นวายร้าย เพราะวายร้ายมันอันนี้ง่ายมากเลย แหม เรียกว่าแบบว่าเกมนี้เนี่ยปรับปรุงอีกเยอะครับ ก็ช่วยไม่ได้นะยังเป็นเบต้าอยู่ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมแนะนำว่าให้มาบ่อยๆ แต่ก็อย่าบ่อยเกิน เพราะเดี๋ยวมันไม่เกิด เพราะจุดนี้มันเป็นจุดที่โจรอยู่เยอะมาก และเป็นจุดที่ผมแนะนำเลยว่าหากว่าจะมาจริงๆ มี2อย่างที่ต้องอัปเกรด 1คือเลือดกับ2คือท่าที่สามารถ one hit kill ได้ จะดีมากๆ ที่มัน อ๋อ พลังจิต ฟิว แหม พลังจิตในเกมนี้เรียกว่าโกงที่สุดแล้ว ผมก็อยากใช้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้พลังจิตเท่าไหร่ เฮ้ย ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันครับ โอ้ยโอ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่ม บอกใจเย็น แหม พลังสายฟ้าเนี่ยผมค่อนข้างโกงนะ เพราะว่ามันระยะไกลก็สามารถจัดการได้ แต่ว่าก็มีข้อเสียเหมือนกันตรงที่ว่า ไม่ค่อยเล็งเป้าแบบ ให้เห็นชัดเจนเท่าไหร่ ซึ่งเผลอๆอ่ะมันอาจจะจัดการ เผลอๆอาจจะโจมตีโดนพวกเดียวกันด้วย ก็จำจุด mark ของผมไว้นะครับผมว่า2จุดนี้เป็นจุดที่โจรค่อนข้างชุมนุมเยอะ แต่มีจุดหนึ่งที่ผมก่อนที่จะมาอัดเนี่ยมันมีอีกจุดหนึ่งชุมนุมเยอะกว่านี้ แต่ว่าผมลืมไปแล้วมันอยู่ตรงไหน แต่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่า แค่ว่า ถ้าเกิดตรงนี้จะโชคดีมาก แล้วถ้าเกิดตรงนี้จะโชคดีมาก เพราะว่า มันจะไป เพราะว่ามันอ่ะ จะมาตรงแถวๆนี้เพื่อตรงที่โจรเยอะได้ แล้วมาจัดการได้ ซึ่ง นี่ ไปดีกว่า ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า โจรมาชุมนุมเยอะ ตรงนี้ก็มีอยู่ แต่ก็ไม่เยอะ โอ้ rank up เป็นฮีโร่แล้วเนี่ย คือตอนนี้เหมือนผมโดนหมายหัวระดับไกลๆแล้ว เพราะอย่างที่บอกเกมนี้ rank เยอะอ่ะคุณ ถ้าเกิดว่า rank ไม่เกินหมื่นอ่ะ คุณน่ะถือว่าเป็นเป้าหมายของหลายๆคนเลยนะ เพราะว่า หากว่าคุณเป็น rank แบบว่าฮีโร่แบบเนี้ย แต่เลเวลคุณไม่ได้สูงเนี่ย บอกเลยว่าหวานหมูสับคน แบบเลเวลสูงมากเลยนะ เพราะแค่นี้ผมก็เรียกว่าอ่อนอยู่นะ เพราะว่าคือผมเนี่ยไม่ได้ คือผมอะอัปเกรด พวกเลือดแบบน้อยถ้าเทียบคนอื่น หรือการนี้ด้วย ค่อนข้างน้อย เป็นที่ขี้มาด้วย เพิ่มดี ก็คงประมาณเท่านี้แหละครับ ที่จะมา เรียกว่าเล่าแล้วก็สอนนิดนึงเกี่ยวกับแบบนี้ ซึ่ง ผมมองว่า แบบเนี้ยอย่างที่ผมพูดไป 3-4 ครั้งแล้วว่าถ้ามันพัฒนามากกว่านี้มันจะเป็นแบบที่น่าเล่นกว่านี้มากเลย เพราะตอนนี้คือแบบนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่ แต่แค่ว่าต้องมีปรับปรุงอีกหลายๆจุด เช่นเรื่องการโหนใยเนี่ย โหนยากนิดนึง แล้วก็เรื่องแบบนี้ เอือ เรื่องแบบนี้ด้วยก็คือ แบบสูงเกินไปปั๊บ แล้วร่วงลงมาเนี่ยก็เด้งแบบนี้ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่เฉพาะ map นี้หรอก มันก็หลาย map แล้วล่ะ ที่แบบว่ามีปัญหาเหมือนกัน แต่แบบนี้น่าจะเจอบ่อยที่สุด ก็เช่นเคยครับ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วถ้าหากท่านผู้ชมอยากให้ผม ไปเล่น map ไหนแล้วก็สามารถทิ้งลิงก์ map นั้นใต้คลิปนี้ได้เลย ซึ่งผมก็จะเข้าไปเล่นนะครับผม แล้วถ้าเจอผมก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้ ส่วนเรื่องของเพื่อนนี่ก็อันนี้ก็ต้อง ดูด้วยนะครับว่าตอนนี้เพื่อนผมก็เรียกว่า เยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังพอเหลือรับได้อยู่ ก็ มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไรและทำอะไรในเกมนั้นจะมาคนเดียวแบบนี้หรือจะมาเพื่อนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ I am the Flash ฟิว เอาสีไม่ออกให้มันได้อย่างนี้สิวะ